สองผัวเมียมีอะไรกันอยู่ในห้อง ทั้งเสียงร้องเสียงเตียงดังหนักหนา <laughs> อิกอิก จนทำให้ลูกน้อยตื่นขึ้นมา เห็นเต็มตาว่าทำอะไรกัน ถึงตอนเช้าลูกน้อยถามเพราะสงสัย ว่าทำไม แม่ขึ้นนั่งพ่ออย่างนั้น ส่วนคุณแม่บอกลูกแก้ตัวพลัน ที่แม่นั่งคุณพ่อนั้นเพื่อลดพุง คุณพ่อยิ้มเรอร่าประทับจิต อ่าชมความคิดของเมียช่างหัวสูง ที่ขึ้นนั่งทั้งขย่มเพื่อลดพุง ช่างหัวสูงจริงหนอนี่เมียใคร ลูกจึงพูดมันคงลดไม่ได้หรอก ลูกน้อยบอกเพราะว่าลูกเห็นคนใช้ มาเป่าลมตรงที่แม่นั่งลงไป มันจะลดได้ยังไงแม่นึกดู แม่แม่ไม่จริงแม่ไม่จริงอ่ะไม่ใครมาเป่าตอนนั้นก็ไม่รู้อ่ะก็เป็นคนใช้อ่ะคุณแม่คุณแม่นั่งทับอีกคนนึงเป่าลมเข้าไปมันก็ไม่ลดสักทีสิคะคุณแม่